สำหรับวันนี้มาพบกับเทคนิคเคลียร์หนี้ไว ปลดหนี้ได้ง่ายๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะมีบัตรเครดิต สินเชื่อและก็เงินกู้นะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะมีความกังวลเกี่ยวกับการชำระหนี้เหล่านี้ โดยไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้ รวมถึงความกังวลว่าเราจะสร้างภาระไว้ให้ลูกหลานของเราหรือไม่ แต่ความเป็นจริงแล้วการชำระหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อและเงินกู้ต่างๆ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ และไม่ต้องกังวลนะคะ เพียงแค่เรารู้จักวางแผนให้ดี แล้วก็มีตัวช่วยในการวางแผน เพราะฉะนั้นวันนี้มาพบกับ หก เทคนิคเคลียร์หนี้ที่ช่วยให้ชำระหนี้ได้อย่างรวดเร็ว และไม่ทำให้ครอบครัวหรือคนข้างหลังต้องกังวลอีกด้วยค่ะ มาดูเทคนิคที่หนึ่งนะคะ คือการจัดลำดับหนี้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งอันดับแรกก่อนที่จะวางแผนชำระหนี้นั้น ควรเริ่มรวบรวมยอดหนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรายรับและรายจ่ายในแต่ละเดือน รวมไปถึงรายการชำระหนี้และดอกเบี้ย จากนั้นนำมาคำนวณหาเงินคงเหลือหลังจากการชำระหนี้ในแต่ละเดือน และจัดลำดับการชำระหนี้ โดยอาจจะเรียงตามวันกำหนดครบชำระ หรือยอดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงสุดก็ได้ค่ะ ถัดมาเทคนิคที่สอง คือการวางแผนชำระหนี้ เมื่อมองเห็นภาพรวมของหนี้และค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องชำระในแต่ละเดือนแล้ว มาถึงขั้นตอนในการวางแผนชำระหนี้ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่ง ก็คือการชำระเงินแบบหิมะถล่มนะคะ เป็นการเลือกชำระหนี้ทั้งหมด โดยการชำระเงินแบบขั้นต่ำ หลังจากนั้นนำเงินที่เหลือมาชำระหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุด ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเงินในส่วนของค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยได้ค่ะ และวิธีที่สอง คือชำระเงินแบบบอลหิมะค่ะ คือเลือกชำระหนี้ทั้งหมด โดยการชำระเงินแบบขั้นต่ำเช่นกัน ด้วยการนำเงินที่เหลือมาชำระหนี้ที่มีจำนวนเงินน้อยที่สุดก่อน โดยวิธีนี้จะทำให้ปลดหนี้ก้อนเล็กได้อย่างรวดเร็วค่ะ และเทคนิคที่สาม คือการโอนหนี้บัตรเครดิตค่ะ เป็นการโอนย้ายยอดหนี้จากบัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยสูงไปยังบัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า จะทำให้สามารถนำเงินมาชำระหนี้ได้มากขึ้น แทนที่จะจ่ายไปกับดอกเบี้ยสูง ซึ่งในปัจจุบันบัตรเครดิตบางที่มีข้อเสนอดอกเบี้ย ศูน เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ และถัดมาเทคนิคที่สี่ คือการขยายเวลาการชำระหนี้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีบริษัทบัตรเครดิตและผู้ให้บริการสินเชื่อบางแห่ง ยินดีที่จะขยายระยะเวลาการชำระหนี้เพียงโทรหาทางบริษัทนะคะ โดยก่อนที่เราจะติดต่อบริษัทต่างๆ ควรจะตรวจสอบข้อกำหนดและเงื่อนไขของบริษัทให้ทบทวนซะก่อนนะคะ และถัดมาคือการรวบรวมหนี้ทั้งหมดค่ะ โดยหากมียอดหนี้ในบัตรเครดิตหลายใบ สามารถทำการรวมยอดหนี้ทั้งหมดเป็นยอดเดียวได้ โดยการย้ายหนี้ไปยังบัตรเครดิตที่ไม่มีดอกเบี้ย หลังจากนั้นก็ชำระยอดหนี้ที่ย้ายไปทั้งหมด เพื่อเป็นการลดยอดดอกเบี้ยสะสมและเทคนิคที่หกค่ะ คือการทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ โดยกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ผู้กู้หรือผู้ขอสินเชื่อที่ทำประกันชีวิตประเภทนี้ไว้ เสียชีวิตลง ในระหว่างที่ยังผ่อนชำระหนี้สินเชื่อไม่ครบ บริษัทประกันจะชำระหนี้สินเชื่อให้กับธนาคารหรือสถาบันการเงินแทนทายาทของผู้กู้ โดยที่ความคุ้มครองจะทยอยลดลงไปตามวงเงินกู้ที่ลดลง จึงไม่เป็นการทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้ทายาทหรือคนข้างหลัง ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีหนี้ในระยะยาว อย่างเช่นสินเชื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีแค่ประกันชีวิตที่คุ้มครองสินเชื่อที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อสำหรับผู้ขอสินเชื่อด้วยหลักทรัพย์ อย่างเช่นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ให้ลูกค้าเลือกอีกด้วยค่ะและเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ โดยทางด้านนายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการคนละครึ่งเฟสสามเพื่อความต่อเนื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ส่วนรูปแบบ จะเป็นลักษณะใดนั้นต้องรอผลการประเมินโครงการคนละครึ่งเฟสสองเพื่อนำข้อบกพร่องมาปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมและช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยมากยิ่งขึ้นค่ะโดยปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวต่อนะคะว่าขณะนี้ธนาคารกรุงไทยอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อจะได้นำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาและนำเสนอขออนุมัติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไปส่วนจะเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งหรือไม่นั้นต้องรอดูนโยบายและงบประมาณซึ่งในมุมมองของตนนั้นอยากให้คนที่ควรจะได้ก็ควรจะได้ทุกคนค่ะ โดยขณะที่จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบห้า ล้านคน หรือจะขยายจำนวนถึง สามสิบ ล้านคน เท่ากับโครงการเราชนะหรือไม่นั้น ต้องรอดูเงินงบประมาณที่จะนำมาใช้ก่อนว่าเพียงพอหรือไม่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาการใช้เงินจากพรก.เงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะโดยนายกฤษดาได้กล่าวต่อนะคะ ว่าโครงการคนละครึ่งนั้น รัฐจะร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อคน ต่อวัน หรือไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคน ขณะที่ประชาชนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยกระตุ้นแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนโดยเฉพาะกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งโครงการคนละครึ่งมีผู้มีสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นรวม สิบห้า ล้านคน โดยปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจำนวนคนที่จะได้รับสิทธินั้นมีจำนวนเท่าใด โดยเบื้องต้นคาดว่าการดำเนินการโครงการในเฟสที่สามอาจจะให้วงเงินช่วยเหลือประชาชนมากกว่าเฟสที่สองที่รัฐบาลเติมเงินเพิ่มให้คนละห้าร้อยบาท แต่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นสัดส่วนเท่าใด เพราะหากจะช่วยเหลือคนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนาน สาม เดือน ก็ต้องพิจารณางบประมาณที่เหลืออยู่ด้วยว่าเพียงพอหรือไม่ค่ะซึ่งการลงทะเบียนคนละครึ่งจะลงทะเบียนพร้อมบัตรคนจนหรือไม่ นายสุพัฒนพงษ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้กล่าวถึงมาตรการการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศว่าอาจจะต้องมีอาทิมาตรการคนละครึ่งเฟสสามซึ่งยังมีงบประมาณจากเงินกู้ สองแสนล้านบาทสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ